สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องลุงชู Channel นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กันในเกม Way of Qilin นะจ๊ะ เออสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอืม มาดูซิว่าปีใหม่เราจะ ปังหรือพังท่านผู้ชม เออ ก่อนรับชมคลิปก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องลุงชูด้วยนะจ๊ะ เริ่มกันเลยเริ่ม bet ห้าสิบนะท่านผู้ชมนะเออ ยาวๆไปครับท่านผู้ชม อืม รับชมคลิปเพื่อความสนุกรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับท่านผู้ชมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เดี๋ยวเอ้าไปสวย เอาเรื่องท่านผู้ชม เฮ้ยเปิดดีท่านผู้ชม เฮ้ย เอาเรื่องเฮ้ย ทุนหมื่นเก้านะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้จะไปประมาณเท่าไหร่ดี ถ้าไปได้นะท่านผู้ชม อืม วันนี้ขอไม่โลภนะท่านผู้ชมนะขอสวยๆปีใหม่นะ ได้แล้วจะพอ ลุงได้แล้วลุงจะเลิกท่านผู้ชม อุ้ย เต็มแผงไปดิ เต็มแผงไปดิ เต็มแผงไปดิท่านผู้ชม มา ไปดิ สวยๆเปิดมาสวยๆนะท่านผู้ชมนะเออต้นปีนะ เออเอาเรื่อง ขอสวยๆนะ สวยๆต้นปีไปเลย หวานเจี๊ยบไปดิหวานเจี๊ยบไปดิ หวานเจี๊ยบไปดิ หวานเจี๊ยบไปดิ เอาได้ฟรีมาคืนบวกหนึ่งไปดิ อย่าเกลือก็พอ จ่ายบ้างก็ดี ขอสวยๆได้ไหม ขอสวยๆได้ไหม มาหน่อย ปัก ปักปัก ปักปักปัก ขอสวยๆ มาหน่อยเออเออเออ โถ ขอสวยๆได้ไหม แต่เหมือนจะเกลือนะท่านผู้ชม มามามา เอ้ยยังรอดยังรอด ยังรอดแต่ไม่จ่ายท่านผู้ชมอืม จะไปได้เท่าไหน จะไปได้หรือเปล่า เหมือนจะเกลือ เอ้ย เออ ได้อยู่ท่านผู้ชมได้อยู่ ถือว่าไม่แย่ท่านผู้ชม ไปต่อท่านผู้ชม ไปต่อไปต่อครับไปต่อ เบ็ดห้าสิบนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะลอง เฮ้ย เฮ้ย เอ้า กำลังจะเพิ่มเบ็ดนะท่านผู้ชม อย่าบอกนะ จังหวะแบบนี้ จังหวะแบบนี้ โอ้โห จังหวะแบบนี้ โอ้โหกำลังจะเพิ่มเบ็ดนะท่านผู้ชม โอ้โห อืม อ้าววัดใจไปเลยท่านผู้ชมอยากลองว่ะ ปีนี้ต้องปีของผมดิวะท่านผู้ชม มันต้องปีของผมดิวะท่านผู้ชม โอ้โห มันต้องเป็นปีของผมท่านผู้ชม ท่านผู้ชม อืม เต็มแผงไปดิ มันต้องเป็นปีของผมท่านผู้ชม มา มาลูกมามาลูกมา โอ้ย โอ้โหเบ็ดลอยแล้วเงียบเลย อย่างเงียบเลยลูกใจคอไม่ดี โอ้ยอย่าเหงาอย่าเหงาอย่าเหงา อย่าเหงาอย่าเหงามาหน่อย มาหน่อยอย่าเหงาลูกสวย ไปดีไปต่อ โอ้ย คุณมาให้ลุงลุ้นแล้วคุณก็จากไปนะท่านผู้ชม เออ ไหลๆไป เอาอีกหน่อย เออ เต็มแผงไปดิ เต็มแผงไปดิ เออ ต้องอย่างนี้ดิ สามหมื่นก็น่าจะพอแล้วท่านผู้ชมวันนี้ ถ้าได้นะ แต่มันต้องเป็นปีของผมปีนี้ มันต้องเป็นปีของผมท่านผู้ชม นิดเดียวก็เอา เอาหมดท่านผู้ชม ผมงก ลุงงกนะท่านผู้ชม อืม เอา เอา มาดิ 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 ท่านผู้ชม โอ้โห อย่างน้อยท่านผู้ชม อืม จ่ายไหมดูสิ จ่ายไหม จะจ่ายหรือเปล่า จะจ่ายให้ไหม จ่ายให้หรือเปล่า มาหน่อย ตามแผนแล้วครับผมท่านผู้ชม หวานเจี๊ยบ ต้องเป็นปีของผมท่านผู้ชม ไปดิ โอ้ หวานเจี๊ยบ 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 แก้ว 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 เฮ้ย อย่าเหงาดิ ที่เหลืออย่าเหงาดิลูก มา นิดนึงก็เอา ไม่นิดนะ ไม่นิดนะ ไม่แย่ท่านผู้ชม เกินคาดท่านผู้ชม ประมาณนี้ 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 โอ้ ห้าพันเป๊ะเลยท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องลุงชู Channel ด้วยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ เออ มาเล่นให้ผู้ชม ฉลองปีใหม่กันสนุกๆนะ เออ บังไม่เอาเยอะหรอกท่านผู้ชม อืม บังตามคาดแล้ว สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ